งานฝีมือของชาวแองโกล-แซกซอนที่หลงเหลืออยู่ ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่ประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างประณีตและซับซ้อนมากที่สุดในโลก พวกเขาพัฒนาภาษาทางศิลปะที่ซับซ้อน มีการเข้ารหัสด้วยข้อความและสัญลักษณ์จากความเชื่อนอกรีตและความเชื่อในศาสนาคริสต์ เมื่อประกอบเข้ากับวัสดุและเทคนิคที่รวมองค์ความรู้เข้ากับตำนานของสแกนดิเนเวีย ยุโรปแผ่นดินใหญ่และตะวันออกกลาง จึงออกมาเป็นสมบัติล้ำค่าที่ถูกค้นพบจากขุมทรัพย์ทั้ง 5 แห่งที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และละเอียดประณีตมากที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาครับ เที่ยวส่วนตัวไม่จำกัด กำหนดวันเดินทางและงบได้ เน้นใช้เวลากับสถานที่ ให้ Artralux ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณ โทร 02 047 0083 และ Line @artralux @artralux 1. สมบัติแองโกล-แซกซอนแห่ง Sutton Hoo ในคริสต์ศักราช 1939 นักโบราณคดีได้ค้นพบเศษซากโบราณวัตถุใน Sutton Hoo มณฑลซัฟฟอล์กประเทศอังกฤษที่มีลักษณะเป็นเรือความยาว 27 เมตร พร้อมห้องฝังศพที่เต็มไปด้วยสมบัติของชาวแองโกล-แซกซอน เมื่อพิจารณาจากปริมาณสิ่งของคุณภาพดีที่พบ ผู้เชี่ยวชาญจึงคาดว่าการฝังศพด้วยเรือถือเป็นเรื่องปกติในแองโกล-แซกซอน และสงวนไว้สำหรับกษัตริย์แองโกล-แซกซอนเท่านั้น ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดกล่าวว่าเจ้าของร่างที่อยู่ในเรือลำนี้อาจจะเป็นพระเจ้าเรดวอลด์แห่งอีสต์แองเกลียถูกฝังไว้ที่นี่หลังจากการสิ้นพระชนม์ในปีคริสตศักราช 624 ซึ่งบรรดาโบราณวัตถุทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาชนะสำหรับกินดื่มที่ทำจากเงินของไบเซนเทียมชามแขวนของชาวคอปติกที่ทำขึ้นอย่างประณีตสิ่งทอที่หรูหราโล่ที่ประดับอย่างงดงามและเครื่องประดับทองประดับด้วยโกเมนจากศรีลังกาแสดงให้เห็นถึงเทคนิคงานฝีมืออันซับซ้อนของชาวแองโกล-แซกซอนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังพบชุดหอกดาบประดับด้วยทองและพลอยโกเมนหมวกเกราะเหล็กหายากที่บริเวณหน้ากากออกแบบเป็นปริศนาภาพที่มองครั้งแรกอาจจะดูเหมือนใบหน้ามนุษย์แต่เมื่อมองใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นร่างของนกหรือมังกรที่กำลังบินขึ้นด้านบนได้สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเกียรติภูมิของนักรบ การค้นพบที่มีมูลค่าที่สุดอีกชิ้นหนึ่งของ Sutton Hoo คือฝากระเป๋าที่มีแผ่นทองคำ7แผ่นประดับด้วยโกเมนกระจกมิลเลฟิออรีผสมกับเทคนิคกลัวซอนเนที่ใช้ลวดเชื่อมชิ้นต่างๆเข้าด้วยกันก่อนที่จะเผาโดยรังสรรค์เป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนประจันหน้าอย่างกล้าหาญกับสัตว์รูปร่างคล้ายนก2ตัวอันเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับผู้นำและยังพบหินลับมีดที่สลักรูปใบหน้ามนุษย์พร้อมห่วงเหล็กที่มีรูปกวางอันเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มักสลักลงบนเครื่องประดับและโล่ที่พบจาก Sutton Hoo ส่วนคำจารึกบนอาวุธอาจเป็นสัญลักษณ์ที่เน้นย้ำถึงการปกป้องผู้สวมใส่รวมทั้งบ่งบอกถึงอำนาจและสถานะของบุคคลนั้นๆในสังคมของชาวแองโกล-แซกซอน 2. พระวรสารลินดิสฟาร์น นับว่าเป็นสุดยอดความพยายามทางศิลปะหลายศตวรรษของชาวแองโกล-แซกซอนเลยก็ว่าได้ โดยต้นฉบับที่ได้รับการตกแต่งอย่างงดงามมีทั้งหมด 259 หน้า บันทึกเรื่องราวชีวิตของพระคริสต์ สันนิษฐานว่าอาจสร้างขึ้นโดยอิดฟริด บิชอปแห่งลินดิสฟาร์น ระหว่างปี 698 ถึง 721 โดยลักษณะของข้อความที่เขียนในหนังสือจะมีสีสัน ลวดลาย และรูปแบบที่สอดประสานกัน โดยมีภาพประกอบของผู้เผยแผ่ศาสนาแต่ละคนขนาดใหญ่เต็มหน้ากระดาษภาพครอสคาร์เพตที่มีความละเอียดละออคล้ายคลึงกับพรมจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกและภาพชุดไม้กางเขนบนพื้นหลังที่ตกแต่งอย่างสลับซับซ้อนซึ่งสไตล์ที่โดดเด่นนี้เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ระหว่างชาวไอริชไฮเบอร์เนียนกับชาวแองโกล-แซกซอนทางตอนใต้ของอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 7 ผลงานที่ผสมผสานศิลปะหลากหลายแบบที่ปรากฏบนหนังสือพระวรสารลินดิสฟาร์นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่บอกเล่าถึงปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นอกจากนี้ยังแอบซ่อนคุณลักษณะบางอย่างที่เป็นการเข้ารหัสไว้ด้วยที่พบมากที่สุดคือสัญลักษณ์ซูมอร์ฟิกที่อยู่ในภาพของผู้เผยแผ่ศาสนาโดยภาพของลูกาผู้นิพนธ์พระวรสารจะปรากฏภาพลูกวัวมีปีกบินอยู่เหนือรัศมีของเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์การเสียสละของพระคริสต์บนไม้กางเขนส่วนภาพสิงโตตัวแทนของพระคริสต์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และชัยชนะของการฟื้นคืนชีพจะอยู่เคียงข้างภาพของมาระโกผู้นิพนธ์พระวรสารและภาพนกอินทรีหมายถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์จะปรากฏอยู่ในภาพของนักบุญยอนในขณะที่การพรรณนาถึงชายคนหนึ่งข้างภาพของมัทธิวผู้นิพนธ์พระวรสารจะเป็นสัญลักษณ์ของแง่มุมที่เป็นมนุษย์ของพระคริสต์นอกจากนี้ยังดูเหมือนว่าผู้เขียนอย่างอิดฟริดมักจะจงใจปล่อยให้ส่วนเล็กๆของการออกแบบยังไม่เสร็จหรือนำเสนอรายละเอียดที่ขัดแย้งกับการออกแบบส่วนที่เหลือในหน้านั้นจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่มีคำอธิบายที่น่าพอใจสำหรับปริศนา Anglo-Saxon อันลึกลับนี้ 3. สมบัติแห่งสแตฟฟอร์ดเชอร์ สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุที่ทำด้วยทองคำและเงินของชาวแองโกล-แซกซอนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาซึ่งการค้นพบครั้งแรกพบชิ้นส่วนที่แตกหักเกือบ 3,600 ชิ้นล้วนเป็นงานฝีมือที่มีความประณีตคุณภาพทองคำดีและประดับด้วยโกเมนอย่างหรูหราแสดงให้เห็นว่าวัตถุเหล่านี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นของชนชั้นสูงมาก่อนบุคคลที่รับผิดชอบในการฝังสมบัติเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาแต่ลักษณะของวัตถุส่วนใหญ่จำพวกดาบที่เป็นอาวุธสุดยอดในสังคมนักรบของแองโกล-แซกซอนกับหมวกเกราะระดับสูงหายากที่มีรายละเอียดซับซ้อนและการออกแบบที่ชัดเจนทำให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นของนักรบชั้นยอดมีความสำคัญไม่ธรรมดาหรือดำรงตำแหน่งสูงส่วนวัตถุชิ้นใหญ่และโดดเด่นที่สุดบางชิ้นอาจเป็นของกษัตริย์หรือเจ้าชายด้วยซ้ำวัตถุโบราณบางชิ้นที่พบก็เป็นวัตถุของคริสตศาสนิกชนขนาดใหญ่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมโดยขบวนแห่ที่ทำจากทองคำ140 กรัมเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในชุดนี้ซึ่งองค์ประกอบทางศาสนาคริสต์อย่างเปิดเผยเหล่านี้ผนวกกับสัญลักษณ์นอกรีตบนวัตถุส่วนใหญ่ แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่หลากหลายของศิลปะของชาวแองโกล-แซกซอนที่ผสมผสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้บรรดาสัญลักษณ์รูปแบบเรขาคณิตที่ซับซ้อนและตัวเลขซูมอร์ฟิกก็จะมีการเข้ารหัสด้วยความหมายที่ทรงพลังที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้เป็นเจ้าของ ลักษณะการผสมผสานรูปแบบและเทคนิคที่หลากหลายเช่นนี้บ่งบอกว่าอาจประดิษฐ์ขึ้นในสถานที่และช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางการค้าที่ซับซ้อน 4. โลงศพแฟรงค์ โลงศพนี้แกะสลักมาจากกระดูกวาฬ เป็นการแสดงภาพอันงดงามผ่านมุมมองของชาวแองโกล-แซกซอนยุคแรกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลก โดยการตกแต่งที่หลงเหลืออยู่บนโลงศพทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ ฝาโลงศพจะแสดงฉากที่แกะสลักอย่างสวยงามจากประเพณีโรมัน เยอรมัน และชาวคริสต์ ข้อความที่จารึกก็มีความหลากหลายพอๆกัน เลือกใช้ทั้งอักษรรูนที่เป็นภาษาอังกฤษแบบเก่าผสมกับอักษรละติน และอักษรเกาะหรืออินซูล่า ส่วนการประดับด้านทั้ง4ของโลงศพ ด้านหนึ่งจะแสดงภาพช่างตีเหล็กผู้มากความสามารถในตำนาน อย่างเวแลนด์เดอะสมิธที่ทำการแก้แค้นกษัตริย์ที่กดขี่เขาด้วยการสังหารพระโอรส จากนั้นก็มอมยาและข่มขืนพระธิดา ก่อนที่จะบินหลบหนีไปด้วยเสื้อคลุมมีปีกวิเศษ ซึ่งฉากที่เลือกมาแกะสลักก็คือตอนที่เวแลนด์ยื่นถ้วยยาที่ทำจากกระโหลกของพระโอรสที่เป็นพี่ชายของพระธิดาให้กับเธอ โดยที่หญิงสาวไม่มีความเคลือบแคลงใดๆต่อมาบริเวณด้านหน้าโลงศพจะบอกเล่าตำนานของศาสนาคริสต์ โดยเป็นภาพกษัตริย์ทั้ง3กำลังบูชาและมอบของขวัญให้กับทารกแรกเกิด หรือก็คือพระเยซู และอีกด้านแสดงภาพของประวัติศาสตร์โรมัน แสดงฉากการยึดครองกรุงเยรูซาเล็มโดยแม่ทัพโรมันและจักรพรรดิติตุสในปี 70 นอกจากนี้ยังพรรณนาถึงตำนานพี่น้องฝาแฝดโรมูลุสที่ได้รับการเลี้ยงดูจากหมาป่า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในตำนานปรัมปราของโรมัน ส่วนด้านขวาของโลงศพที่เหลืออยู่ยังคงเป็นปริศนา แม้ว่าการตีความส่วนใหญ่จะเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นการพรรณนาฉากจากตำนานดั้งเดิม เนื่องจากรูปแบบการแกะสลักและภาษาถิ่นที่จารึก ชี้ไปยังต้นกำเนิดในอังกฤษตอนเหนือ แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน 5. การฝังพระศพเจ้าชายแองโกล-แซกซอนในพริตเตอร์เวล ถือว่าเป็นการฝังศพของเจ้าชายแองโกล-แซกซอนในยุคแรกสุด ซึ่งนำมาสู่การตั้งคำถามเกี่ยวกับการหันมานับถือศาสนาคริสต์ของชาวแองโกล-แซกซอน โดยบรรดาสิ่งที่ค้นพบจากห้องฝังพระศพโครงไม้ที่ไม่บุบสลายนี้ คือสัญลักษณ์ของชาวคริสต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่นักบุญออกัสตินจะเดินทางมาถึงแองโกล-แซกซอนอังกฤษ จึงเป็นปริศนาต่อไปว่าร่างกายเจ้าชายลึกลับที่ถูกฝังอยู่ที่นี่คือใคร เหตุใดจึงถูกฝังด้วยภาพลักษณ์ของคริสตศาสนิกชน ทั้งๆที่นักบุญออกัสตินยังไม่ได้นำศาสนาคริสต์เข้ามาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าสันนิษฐานจากข้าวของฟุ่มเฟือยบางชิ้นที่พบในหลุมศพ เช่นขวดแก้ว ถ้วยแก้ว เขาสัตว์สำหรับใส่น้ำดื่ม ช้อนเงินจากไบเซนเทียม อุปกรณ์การเล่นเกม กระดูกวาฬครบชุด และลูกเต๋าเขากวาง แสดงให้เห็นว่าบุคคลที่ฝังอยู่ที่นี่อาจจะมีสถานะสำคัญ อีกทั้งชามแขวนหรูหรา และขวดเหล้าผสมทองแดงจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งและความเชื่อมโยงทางการค้ากับบุคคลผู้นี้ เมื่อรวมเข้ากับการค้นพบดาบที่ทำขึ้นอย่างชำนาญและอาวุธอื่นๆที่วางอย่างระมัดระวัง บ่งบอกว่าการฝังศพนี้มีไว้สำหรับชายผู้สูงศักดิ์หรือผู้มีสถานะเป็นกษัตริย์ นอกจากนี้หลุมฝังศพยังปรากฏลักษณะแบบชาวคริสต์ด้วย เช่นการวางไม้กางเขนสีทองขนาดเล็ก2ชิ้นไว้เหนือดวงตาของศพ หัวเข็มขัดสีทอง2ชิ้น เหรียญทอง2เหรียญ และยังพบทองถักบนเสื้อผ้าในจุดที่เคยวางศพ ผู้เชี่ยวชาญจึงสรุปว่าเจ้าของร่างอาจจะเป็นแซกซ่า โอรสของกษัตริย์เอเทลเบิร์ตแห่ง Anglo-Saxon และศาสนาคริสต์อาจเข้ามาในพื้นที่นี้อย่างไม่เป็นทางการ ก่อนการมาถึงของนักบุญออกัสตินไม่กี่ปี โดยผ่านทางเบอร์ธาภรรยาผู้นับถือศาสนาคริสต์ของเอเทลเบิร์ต